เราจะพาทุกท่านไปจัดอะไรอย่างเช่นเคยนะครับผม โอ้ยแตกไหมเนี่ยโอ้ดูดิ ความร้อนแม่งวิ่งขึ้นสุดเลย
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปจัดอะไรอย่างเช่นเคยนะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอะไรอะไรนะครับโอเคไปกันเลยไป แกะมาแล้ว ตีนหนีบ นี่เป็นหม้อน้ำนะครับผม ซึ่งเป็นหม้อน้ำมีเนียม สั่งมาจาก Lazada เนี่ยแหละก็ไม่แพงมากนะครับผม ไม่ถึงพันนะครับผมก็ได้เป็นปุ๋ยนี่มา เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับผม อุ้ยแตกไหมเนี่ย ได้มาจริงๆก็เขาจะให้มาแค่คุยนะครับอันนี้ผมแอบประกอบไปแล้วก็คืออันนี้เอาน็อต เบอร์10หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ลองแหวนตัวหนึ่งนะครับผมสภาพที่ได้มาก็มีรอยนิดหน่อยนะครับผมมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แพ็คที่เขาให้มามันไม่ได้อัดเป็น แบบนี้ครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะ บับเบิ้ลเนี่ยกันกระแทกมาก็เลยทำให้ ของมันอาจจะช้ำตอนที่ส่งของมา งานก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้สั่งจาก Lazada ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหน้านี่ถือว่าสวยเลยโอเคอีกกล่องหนึ่งนะครับผม นี่สั่งเป็น อันนี้เป็นมือสอง เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนแกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับก็จะเป็น พัดลมนี่พัดลมที่ไปประกอบตรงนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่า พัดลมจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงเพราะว่าพัดลมตัวนี้มันเหมือนพัดลมของ CBR นี่เว้ย CBR ตัวหัวฉีดครับเป็น CBR ตัวหัวฉีดไม่รู้ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าเพราะว่า ถ้าเป็นตัวเดิม เนี่ยครับ มันจะมีไอเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยเซ็นเซอร์ที่ เอาไว้จับความร้อนเวลามีความร้อนมากๆพัดลมถึงจะทำงานนะครับเดี๋ยวผมไปรื้อที่รถอันเก่าก่อนว่ามันเป็นสายไงรู้สึกว่าจะมีสายอันหนึ่งมาต่ออันนี้แล้วอีกสายหนึ่ง จะเป็นสายแบบนี้แหละครับที่ต่อกับปลั๊ก ของแบตนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราได้ของมาแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปประกอบเลยแล้วกันแล้วยังไง เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีว่าพัดลมมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าอันนี้ซื้อมาก่อนแต่ว่าถ้าเกิดต่อไม่ได้อาจจะต้องต่อตรงเอาครับโอเค เดี๋ยวตัดไปตอน ใส่เสร็จเลยแล้วกันสั่งมาจะได้ของมาอีกอย่างก็คือนี่ เป็นสายหม้อน้ำเขาให้ยาวมาประมาณ1 เมตรเลย โอเคของก็มีเท่านี้นะครับผมมีสายหม้อน้ำมีหม้อน้ำแล้วก็ มีพัดลมหม้อน้ำนี่ได้ประมาณ250เองมั้งไม่รู้ว่าใช้งานได้ปะเนี่ย โอเค อันนี้อยู่ประมาณ600กว่าบาทครับผม1 2แล้วก็3ชิ้นนี้619 บาทมั้ง Lazada โอเคครับก็ตอนนี้ก็ถอด ชุดสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีถ่ายน้ำเรียบร้อยแล้วโอ้โห เลอะเทอะเลย เช็ดก่อน ก็คือถ่ายน้ำนี่ชันน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ถ่ายน้ำให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ถอดเนี่ยกำลังจะถอดหม้อน้ำแล้วก็คือตัวเก่าเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้เพื่อจัดการการทำงานของพัดลมนะครับผมแล้วก็ เป็นพัดลมที่ตัวล็อกมันไม่เหมือนกันก็เลยต้องซื้อพัดลมตัวใหม่มาคือตัวนี้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมา test กันนะครับผมว่าพัดลมเนี่ยมันเสียบแล้วมันติดเลยไหมเดี๋ยวลองดู อ้าว ไม่ติดครับ เปิดกุญแจ เย้ใช้ได้เลยติดก็คือกลายเป็นต่อตรงไปเลยครับก็คือไม่ต้องมีเซ็นเซอร์หาเหวอะไรแล้วนะครับผมก็คือมีกุญแจปุ๊บพัดลมติดเลย โอเคแสดงว่าเราก็ เสียบปลั๊กพัดลมก็คือจบเลยครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดหม้อน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนี่ใกล้เสร็จละ ถอดนี่ออกกัน โอเคถอดสายนี่อุ้ย นี่เป็นน้ำจากหม้อพักนะครับผมจะยกไว้ ไว้ไหนดีวะเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ คือตอนนี้มันมีประเด็นที่ตรงนี้ครับอันนี้ เร็วนี่ โอเคครับก็ มันจะมีปัญหาที่ตรงนี้แหละไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ไหนนะครับผม มันคือตัวเซ็นเซอร์ที่จะไปแจ้งบนจอว่า ไม่ใช่จอเขาเรียกอะไรนะเหมือน หน้าปัดว่าแบบ พัดลมมัน ร้อนแค่ไหนครับผมเป็นตัวนี้เป็นตัวจับเซ็นเซอร์แต่หม้อน้ำมันเนี้ยดูดิ เนี่ยหม้อน้ำมันนี้มันออกอย่างนี้เว้ยแต่ส่วนอันนี้มันออกตรงๆอย่างนี้ ไม่รู้จะไปตัดดีเปล่าแต่ว่าไม่ค่อยอยากตัดเลย อาจจะย้ายตัวนี้ไปไว้ที่อื่นนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะใส่ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปเลย โอเค จริงๆพัดลมตัวนี้ก็ใช้ได้เว้ยไม่เหมือนกันเลย โอเคครับเมื่อกี้ก็รถไปลองมาเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่ใส่เสร็จติดตั้งเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม ก็พยายาม เอาให้พวก ชุดวาล์วเงี้ยอยู่เหมือนเดิมนะครับผมสรุป เป็นผลเป็นไงครับไปดู ครับ ดูดิ ความร้อนแม่งวิ่งขึ้นสุดเว้ยตอนแรกก็คิดว่า เรียบร้อยแล้วครับจริงๆมันติดแค่ตรงนี้ครับเซ็นเซอร์มันน่าจะโดนกับพวกเหล็กนี้มันก็เลยทำให้ ความร้อนมันขึ้น ตอนแรกนี่ใจหายวาบเลยใช่ไหมสำหรับใครที่เคยเจอแบบว่าความร้อนขึ้นก็ลองเช็คตรงนี้ดูครับไอ้ตรงเนี้ยเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยครับ มันไปโดนกับเหล็กหรือเปล่าครับต้องดูดีๆถ้าโดนก็ <coughs> ลองง้างออกไม่ก็หาอะไรมาพันครับผม ส่วนผมไปใช้ตะเกียบ แทงนี้ไว้ก่อน ตอนนี้ความร้อนมันสูงอยู่เดี๋ยวค่อยทำตอนเย็น เดี๋ยวค่อยหาที่พันสายไฟมาพันตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันว่าจะแก้กันยังไงไม่รู้ว่ามันหักงอได้เปล่า เกพัดลมก็ติดปกตินะครับ ก็คือเสียบแล้วติดเลย โอเคส่วนเรื่องความร้อนนี่ดีขึ้นเยอะเลย <coughs> โอเคใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ตรงนี้ก็รู้สึกสายยางนี้จะมีรั่วนิดหน่อย นะครับผม ใส่เสร็จแล้วจะประมาณนี้ เชียอย่างแอคอะครับผม สวยไหม ก็ตรงนี้ก็มีตัดบางโคนไปนิดนึงครับเพราะว่า ตรงนี้ตัดไปนิดนึง แต่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ ไม่ได้เก็บงาน ถือว่า สวยอยู่ครับ ก็คือถ้าไม่ตัดมันจะ ไอ้ตรงนี้มันจะไปทิ่มตรงนี้ เนี่ยมันจะมีรอยเห็นไหม มันไปขูดแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆ ยุบไปเรื่อยๆมันจะทำให้อาจจะให้หม้อน้ำรั่วได้โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็ใส่หม้อน้ำอันที่เรียบร้อยสำหรับเรื่องความร้อนนี่บอกเลยว่าดีกว่าเก่าเยอะนะครับผมสำหรับคนที่ได้เครื่อง CBR มาก็ควรจะใส่หม้อน้ำ CBR นะครับผมจริงๆหม้อน้ำเดิมก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าควรเป็นหม้อน้ำใหม่เพราะว่าหม้อน้ำเก่ามันของผมมันตันหมดแล้วแบบตอนถ่ายออกมานี่คือแบบโหตันจัดนะครับผม ก็คือแบบดำน้ำนี่ดำไปหมดเลย อันนี้ส่วนหม้อน้ำอันนี้ก็คือได้หม้อน้ำใหม่ก็อย่าลืมเปลี่ยนสายยางด้วยสายยางมันค่อนข้างเสื่อมสภาพแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ ไป